ามยิ่งกว่าเมืองแก้วเพียบดาวเวียงอิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มิ้นจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพื่อที่จะไปพบกับชุมชนตำบลบ้านกลางที่นั่นเขามีอะไรที่น่าสนใจติดตามชมได้นะคะ
บ้านกลางเป็นชุมชนล้านนาชุมชนหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ชุมชนอันเก่าแก่ ชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ก็มีความหลากหลาย เช่นคนพื้นเมืองและกลุ่มชาติพันธุ์จากเมืองยองและคนไทยเขิน ภูมิปัญญาด้านการแต่งกายที่นี่ ปัจจุบันคนยองที่อาศัยอยู่ในตำบลบ้านกลาง ก็แต่งกายแบบคนพื้นเมืองเชียงใหม่ ส่วนชาวไทยเขินนั้น รวมตัวกันฟื้นฟูและอนุรักษ์การทอผ้า การแต่งกายแบบไทยเขินด้วย ที่ตำบลบ้านกลางแห่งนี้ มีศิลปะพื้นถิ่นที่น่าสนใจคือ ฟ้อนวี ฟ้อนก๋ายลาย เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมยอง จึงใช้ชุดการแต่งกายในการแสดงแบบไทยยอง นอกจากนี้ยังมีการแสดงของวงดนตรีพื้นเมือง ซึ่งใช้เครื่องดนตรีพื้นเมืองที่มีความไพเราะมาก อาหารเหนือซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น ที่แสดงให้เห็นถึงประวัติความเป็นมา วิถีชีวิตที่ยาวนาน ซึ่งปัจจุบันอาหารเหนือรสชาติแท้จริงในแบบพื้นถิ่น เช่นแกงแคไก่ที่ให้รสชาติเข้มข้น ห่อหมกหมู และน้ำพริกตาแดงเป็นต้น ข้าวแตน คือขนมพื้นเมืองที่เป็นที่นิยมใช้ได้ทั้งงานบุญและงานมงคลต่างๆ ในปัจจุบันจึงได้นำข้าวแตนมาพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงระดับโอท็อป4ดาว ชุมชนตำบลบ้านกลางในปัจจุบันได้มีการปฏิบัติในเรื่องประเพณีและวัฒนธรรม โดยอิงตามหลักพระพุทธศาสนา แต่ละหมู่บ้านมีวัดเป็นศูนย์รวมทางด้านจิตใจ และเป็นผู้นำทางด้านการปฏิบัติพิธีกรรม และประเพณีต่างๆ เมื่อมีกิจกรรม ชาวบ้านก็จะมาร่วมช่วยกันอย่างเต็มใจ เช่นการทำต้นหมากต้นพลู
ชาวตำบลบ้านกลางสามารถนำเอาเอกลักษณ์ของชุมชนที่คุณผู้ชมได้ชมไปเป็นรอยประทับทางวัฒนธรรมที่แสดงให้เห็นถึงตัวตนของชาวบ้านกลางค่ะ สวัสดีค่ะ